สวัสดีครับผมพี่น้องสุพีสุคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับ บ่าวกิตพาแซ่บ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วบักม่วงครับ กับน้ำปลาแดกครับ ปลาแดกที่ว่ามาเฮ็ดนะครับ ก็จะเป็นปลาแดกขวดนะครับ ที่ว่าเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ คือปลาแดกที่เฮาว่า ประเด็นบางคนก็บอกว่าเป็นปลาแดกตอนเสีย ปลาแดกจั่งซี้ คือว่าเฮาบ่มีครับ คือว่าจะแม่ฝากมาให้อยู่ จะมีน้ำปลาแดกครับ แล้วก็เป็นข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่คั่วมาจากบ้านนะครับ คั่วเรียบร้อยแล้ว มีข้าวคั่ว มีบักพริกครับ บักพริก น้ำตาลครับพี่น้อง น้ำตาลใส่เนี่ย แล้วก็ที่ว่าขาดบ่ได้แนวนัวผงชูรสพี่น้อง ใส่บาทหนึ่ง โอ้ย โคตรแซ่บพี่น้องเอ้ย จะบอกให้ น้ำปลาขวดน้อย คือน้ำปลาแดกอันนี้นะครับ บางคนบอกว่า เอ้ย ใส่ปลาแดกแล้วเป็นหยังคือใส่น้ำปลาครับ ผมบอกเลยว่าปลาแดกนะครับ มันค่อนข้างที่จะหวานนะครับ เพราะว่าผมลองกินมาแล้ว เปิดขวดแล้วพี่น้องเนี่ย ลองเปิดขวดแล้ว คือมันจะหวานครับ น้ำปลาแดก ผมก็เลยแบบซื้อน้ำปลาครับ มาใส่เพิ่ม มันอาจจะขวดน้อยเลยพี่น้อง แต่รสชาตินี่จี๊ดจ๊าดเลย บอกให้เด้อ กินบาทหนึ่งโรคไตถามหา เบิ่งขวดน้อยนี่ก็ได้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเริ่มเฮ็ดเลยนะพี่น้องเนาะ บ่ท่าเวลานะ เริ่มแรกมีพริกครับ เริ่มแรกจากน้ำปลาแดกพี่น้อง โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกครับพี่น้อง มันหวานแล้วใส่อีกว่าน้ำตาลเนี่ยวะ ขาดบ่ได้บักพริกพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้แน่ แนวนั่น พริกหลายบ่ บ่เผ็ดหรอกมั้ง บักพริก อันนี้ผงชูรสพี่น้อง แนวขาดบ่ได้เลยนะ น้องเอ้ย โอ้ เหี่ยเลย ผงชูรสพี่น้องเอ้ย อันนี้แนวแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่แซ่บ อีแม่บอกว่าเวลาใส่ผงชูรสนะครับ น้ำลายมันจะแตกแล้วว่ะ บ่ต้องบอกก็ฮู้ เวลากินเข้าไป แล้วก็จะมีน้ำปลาขวดน้อยพี่น้องเอ้ย น้ำปลา โอ้ย ลืมข้าวคั่ว ว่าอยู่ลืมหยัง อันนี้เป็นข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว คั่วมาจากเฮือนครับ นี่ว่าแล้วน้ำลายแตก โอ้ ใส่ลงไปพี่น้อง คั่วใส่ ขลุ่นขลุ่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย กลิ่นข้าวคั่วลอยถืกฮูดังเลย อื้อหือ อื้อหือ ลองใส่มันสักจักบาทก่อนพี่น้อง อื้อหือ คักอยู่พี่น้อง ใส่อีกหน่อยหนึ่ง น้ำปลาอยู่ไสวะ แซ่บเป็นหยังพี่น้องเอ้ย คน คน อื้อหือ คักเป็นหยังพี่น้อง ครับ ม่วงความหลายพี่น้องเอ้ย มาเลย มากินนำกันครับ หั่นชิ้นบาง ต้องหัก พี่น้อง หักใส่ลง หักเป็นตอนเป็นตอน ลองแบบลงไปขลุ่นขลุ่นขลุ่นเบิ่ง คือน่าจะแซ่บเนาะ อื้อหือ เสียอย่างหนึ่งคือแบบเนาะ มันเป็นปลาแดกต้มครับ หนึ่งมันจะแบบบ่เค็ม คือปลาแดกเฮาหมักเองครับ ปลาแดกไหตามบ้านเฮานะครับ ตัวอีพ่ออีแม่พาหมักนะครับ เพราะว่าปลาแดกนี่มันจะหวานครับพี่น้อง เราต้องเติมน้ำปลา อื้อหือ หมากพริกเริ่มออกฤทธิ์แล้ว แซ่บพี่น้องเอ้ย มา คุยก็มี คุยอยู่ ใส่ปลาแดกอะไรครับ เฮ้ย เผ็ดแท้วะ เอาพี่น้อง มีกะปิอยู่นะ เผ็ดพี่น้อง มะม่วงข้าวเจ้าผสมมา พี่น้อง หอมมัน ปลาแดกพี่น้อง กะปิครับเนี่ยผม ไขว้จนขวงหมดเลย คุย ต้องคุยแล้วพี่น้อง คุยน้อยก็เข้มแล้ว กะปิแล้วมาให้ แซ่บระดับหนึ่งพี่น้อง มันเข้มติดปาก โอ้โห พี่น้องเอ้ย กะปิ กินกะปิสมาคักพี่น้อง อื้อหือ กินกับกะปิคัก กับปลาแดกกะแซ่บ โอ้ ค่อยส้มว่ะ ตอนนี้ก็ส้มแท้วะ ปลาแดกมัน <coughs> ปลาแดกกะเผ็ดอยู่แม่นเนาะ ก็คือแบบบักม่วงมันแบบส้มบ่ค่อยแฮงพี่น้อง มันแบบส้ม ออกส้มๆ หวานๆ จักหน่อยหนึ่ง คือแบบม่วงเหิมพี่น้อง หลักการเดียวกันนะ กินไปกินมาจะหมดแล้วพี่น้อง ผู้เดียวเลยนี่ อื้อหือ โอ้ ทั้งเค็ม ทั้งออกนั่นนะ ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง คักเลย ส้ม มันออกส้มๆ ออกส้มๆ มันๆ มันเค็ม บักม่วง จะเข้าบักม่วง บักม่วงมันก็บ่ค่อยนั่นปานใด เอาไปมาคุยว่าเฮ็ดพี่น้อง ว่าจะกินปลาแดก น้ำปลาแดกอันนี้ครับ เนี่ย เอาไปมาคุยกะปิทำอันนี้ ส้มบาดใดหน้าย่นเลย ก็ถือว่านั่นระดับหนึ่งพี่น้อง กะปิกับน้ำปลาแดก นี่ มันจะออกแบบเค็ม เค็มๆ หวานๆ มันๆ แต่มันจะบ่ส้ม มันนี่มันย้อนบักม่วงพี่น้อง บางหน่วยครับ ถือว่าคือแบบบักม่วงผมปาดมาสามหน่วยพี่น้อง บางหน่วยคือแบบมันแบบคล้ายๆ ว่าแบบมันเหิมๆ พี่น้อง บางหน่วย คือตัวนี้พี่น้อง ออกเหิมๆ แล้ว พี่น้องเห็นในกล้อง พี่น้องอาจจะบอกอยู่ว่า เฮ้ย บักม่วงเหิมหาหยังว่ามัน ขออภัยในความว่าที่บ่สุภาพเมื่อกี้นะครับ บักม่วงนะครับ มันคือแบบว่าเหิม คือเป็นสีออกขาวๆ ที่จริงมันเป็นนำกล้องไฟ ผมเปิดไฟ มันเลยเป็นนี่ ที่จริงออกสีออกเหลืองๆ นะพี่น้อง นี่ครับ อ้าย ส้ม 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 ส้มคักส้มแน่พี่น้องเอ้ย อยากกินปลาแดกปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอย่างนั้น โทรไปหาอีแม่มื้อเช้านี่ก็เล่าว่า อยู่บ้านปลาซิวกำลังลงลีลงไส้แล้วว่ะ ก็เลยบอกให้ลาวว่าให้เฮ็ดปลาแดกปลาซิวให้กินแหน่ว่ะ คือแม่เฮ็ดปลาแดกปลาซิวแซ่บอยู่เด้อครับอยู่บ้าน เพราะว่าลาวเฮ็ดคู่ปีกับปลาแดกปลาซิว แล้วปีนี้ก็แบบ ว่าลาวว่าปลาซิวมันตัวน้อยปีนี้ ว่ามันบ่ค่อยได้หลายอยู่บ้านว่า บ้านฝนตก ฝนตกปรอยๆ พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็ตกปรอยๆ คือกัน ก็ถือแซ่บ ก็มาครับ ตบท้ายครับพี่น้อง กินไปแล้ว กินหลายแล้วเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือเฮ็ดหลายแท้ เดี๋ยวมื้อเช้าได้กินต่อครับ ก็คือพี่น้องครับ ถ้าว่าไผมีแนวคิดดีๆ ครับ บอกว่า เฮ้ย เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้กินมันจั่งแซ่บ ก็บอกสูตรมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดสู่กินพี่น้อง บอกมาได้ครับ หรือใต้ลิงก์ หรือใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ หรือว่าส่งข้อความมานะครับ ส่งมาเลย เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮ็ดกิน ว่ามันสิออกมาแซ่บเป็นจั่งใด คือเฮ็ดไปพี่น้องก็บ่ฮู้รสชาติ แซ่บบ่แซ่บก็ฝีมือเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ครับ ครับ กินหลายบ่ได้พี่น้อง เจ็บท้อง มื้ออื่น มื้ออื่นต่าวใหม่เทื่อนึง แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย ออกมันๆ ส้ม มันเค็ม จ้ำบักพริกกับปลาแดก มันเผ็ดพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ยน้อง แต่ว่าไผมีคลิปหยังแบบให้ผมเฮ็ดก็แนะนำมานะครับ แบบเฮ็ดข้าวกรุงเทพฯเลยพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังนี่คือแบบต้มไก่ ต้มส้ม ต้มหยังพี่น้อง แบบแนะนำมาได้เลยว่าป่นกบป่นเขียดอันนี้ คือกบผมก็ยังมีอยู่ครับ แม่ส่งมาให้ก็ได้ มีกบ มีอึ่งครับ ลาวส่งมาจากทางบ้านแบบที่แบบหากินแถวนี้บ่ได้ คือกบก็คือกบแห้งครับ อึ่งก็เป็นอึ่งตากแห้งครับ ที่ว่าลาวนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วลาวก็สิฝากมาครับ เพราะว่าผมบ่ได้ค่อยกลับบ้าน ก็อยู่เฮ็ดงานแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย นานๆ โดนๆ เทื่อนึงสิกลับบ้านไปเทื่อนึงพี่น้อง ช่วงนี้ก็นำไฮ่นำนา นำนาครับ อ่ะ ว่ามาเฮ็ดคลิปกินม่วงเล่านี่แหละ ก็บ้านฝนก็ตกแฮง ต้องโทรบอก ใส่เบ็ดยามนี้คงสิคักเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวกำลังออกฮวง ใส่หนูใส่หยังนำบ้านเนาะ คือสิคัก ว่าแล้วก็ได้ ไปเอามาเฮ็ดเล่นนะบัดนี้ โอ้ยเนาะ ครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายพี่น้องสุผู้สุคน เพราะว่าที่ว่าติดตามเข้ามาหรือคอมเมนต์หยังก็ได้ครับ ว่าพี่น้องอยากเห็นคลิปแนวใด แบบใด หรือว่าจั่งใด พี่น้องก็คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมสิลองเฮ็ดเบิ่งครับ ว่ามันออกทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ แนวใด มันที่กับข้าวเดี๋ยวนี้ หรือว่าพี่น้องมีเมนูเด็ดๆ ครับ แบบผัดเผ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ต้มส้ม ต้มโครงไก่ อิหยัง ลาบ เอาซอยจุ๊เดี๋ยวผมบ่จักสิไปหาซื้อเนื้อไสใด เพราะซอยจุ๊ส่วนมากก็จะไปซื้อแถวนั่นครับ ไปนั่งกินอยู่ร้านเขาเลย เพราะว่ามันง่าย แต่จั่งว่าแหละ ซอยจุ๊ก็บ่แม่นได้ถูกพี่น้อง ก็ถือว่าแพงอยู่ครับ ก็บ่ปานใดครับพี่น้อง ก็บ่ถือว่าแพงอะ ก็คือประมาณ 70-80 บาทนะ ก็บ่ปานใดครับ ราคาก็ถือว่าโอเคครับ ก็คือว่าเนื้องัวเนื้อควายโลหนึ่งก็ 100 กว่าบาทเลยพี่น้องเอ้ย ค่าแจ่วอีก บีขมอีก บีขมส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็จะใช้เป็นบีขวดเนาะครับเนาะ ที่ว่าส่วนหลายที่ว่าเจอกัน ที่ว่าจะใช้บีงัวก็แพง เพราะว่าแบบมันว่ามีน้อยพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง โอเคครับ นี่วันนี้ก็หมดไปครึ่งจานครับ วันนี้ขอขอบคุณหลายๆ พี่น้องพี่สุวีทุกคนนะครับ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งเข้ามาหยังก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าว่ามีหยังแบบที่ว่าบ่สุภาพหรือว่าเฮ็ดแบบเว้าในสิ่งบ่ดี หรือว่าพี่น้องบ่มักก็ผมก็ขออภัยในตบท้ายคลิปเลยครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณครับผม